บรรยากาศลานก็โอเคนะ เป็นวิวเขา ล้อมหมดเลย ด้านนี้ก็ร่มนะทุกคน กางเต็นท์ได้นะครับบริเวณนี้ ของเล่นเด็กๆนะ ได้วัดไปอยู่ทีหนึ่งเมื่อกี้ แต่ก็ยังไม่ได้ตัวนะครับ เหมือนว่าภารกิจของเราจะเฟลหรือเปล่า ตกปลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับทุกคน ผลปรากฏว่า สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้คันไม้คันมือนึกอยากตกปลา ก็เลยลอง search หาลานกางเต็นท์ที่ตกปลาได้ จนไปเจอลานนี้ครับ เลควิวรีสอร์ทเขาเขียวชลบุรี ส่วนจะตกปลาได้ไหม จะสนุกแค่ไหน ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ จองไว้ครับ ใช่ครับ ครับได้เลยนะพี่ ถึงแล้วนะครับ ชื่อว่าลานกางเต็นท์เลควิวรีสอร์ทนะครับ ตำบลบางพระนะครับ ทุกคน จังหวัดชลบุรีนะ โอเค วันนี้มาถึงช้าด้วยนะครับ พอดีช่วงเช้าติดภารกิจตัวแสบนะ นี่ก็ บ่ายสามแล้วนะครับ แวะซื้อกับข้าวด้วยอะไรด้วย วันนี้ก็เดี๋ยวมาแคมป์นะครับ แต่ว่าคงไม่มีเวลาทำกับข้าวนะ ก็เลยซื้อ กับข้าวมาเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเรารีบไป กางเต็นท์กันนะครับ เพราะว่าใกล้จะเย็นแล้ว เดี๋ยว เราลองเดินดูก่อนนะครับ ทุกคนว่ามี จุดตรงไหนที่ กางเต็นท์ได้บ้างนะครับ จริงๆมีหลายโซนเลยนะ มีโซนให้เลือกกางหลายโซนเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ที่ผมมาเป็นวัน อังคารนะทุกคน ก็จะเงียบๆนะครับ มีเครื่องเล่นให้เล่นด้วย ของเล่นเด็กๆนะ การ มีแทมเบอรีนด้วย เดี๋ยวจะลองเดินดูก่อนนะครับว่า ตรงไหนที่มัน ร่มบ้างแบบไม่ค่อยร้อนไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่นะ แต่จริงๆวันนี้ที่มาก็ฝนตกนะ อากาศก็เลยไม่ค่อยร้อนนะครับวันนี้ ตรงนี้ก็มีหนึ่งโซนนะครับที่กางได้ แต่ว่า ตรงที่เราจะไปกางอยู่ ด้านซ้ายนะครับ ก็ดูลานที่มัน วิวสวยนิดนึง นี่เข้าช่องนี้เลย เดี๋ยวต้องรีบไป กางเต็นท์นะครับหิวข้าว แล้วก็มีข่าวดีหนึ่งอย่างนะครับวันนี้ ลืมเอาโต๊ะกินข้าวมา มีเวลาเตรียมตัวทั้งอาทิตย์ โต๊ะกินข้าวไม่ได้เอามา มีแต่โต๊ะตัวน้อย เสียใจด้วย โอเคครับทุกคนก็ กางเต็นท์เสร็จ เรียบร้อยนะครับ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนมากนะพอดีว่าวันนี้ ฝนมันตกนะครับฝนมันตกลงมาก็คลายร้อนไปได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ลานที่นี่นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ ตกปลาได้นะครับทุกคนเตรียมเบ็ดมานะ เตรียมเบ็ดเตรียม เหยื่อตกปลามาพร้อมเลยแต่ว่า อาจจะตกเป็นช่วงพรุ่งนี้ตอนเช้าแล้วกันนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วแล้วก็มา เหนื่อยๆด้วยนะครับทุกคนขับรถมารถติดด้วยฝนตกด้วย ลืมเอาโต๊ะกินข้าวมาลืมเอาโต๊ะใหญ่มานะครับมีแค่โต๊ะเล็กมา ก็ไม่เป็นไรโชคดีมี ก้อนหินก้อนใหญ่นะ เดี๋ยวทานข้าวกันบน ก้อนหินก้อนนั้นนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศลานนะครับทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเดินไปดู ห้องน้ำด้วยนะครับว่าไกลจากจุดที่ผมกางเต็นท์ มากแค่ไหนนะครับไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศลานรอบๆกัน ตรงด้านขวาตรงนี้ก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับที่ อยู่ติดริมน้ำ แล้วก็ด้านซ้ายนี่ก็จะมีบ้านพักนะครับ มีมินิมาร์ทนะ มีจุดที่ให้เช่าอุปกรณ์เต็นท์นะครับ นี่จะเป็นบริเวณ ด้านหน้าทางเข้านะครับ ส่วนที่ผมกางก็จะอยู่ บริเวณ แถวๆตรงริมอ่างเก็บน้ำตรงด้านหน้านู้นนะครับ ส่วนห้องน้ำ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับที่ ใกล้ที่ผมกางเต็นท์มากที่สุดนะครับทุกคน เดี๋ยวเดินไปดูห้องน้ำก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น บริเวณห้องน้ำนะครับ นี่ ห้องน้ำโอเคเลยนะครับอันนี้ห้องน้ำชายนะ โอ้น้ำไหลแรง ห้องน้ำก็เดินมาไม่ ถือว่าไกลมากนะ อย่างจุดที่ผมกางอยู่ก็เดินมาประมาณสักสามสิบเมตรก็น่าจะถึงนะครับ บ้านพักมีนะครับทุกคน โซนบ้านพักก็มี จุดตรงนี้ก็จะมี บ้านพักให้ บริการด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เครื่องเล่นของเด็กๆนะครับมีแทมเบอรีนมีสไลเดอร์ มีชิงช้านะครับ ด้านนี้ก็ร่มนะทุกคนกางเต็นท์ได้นะครับบริเวณนี้ จุดต่อไฟมีเยอะมากนะครับ จุดต่อไฟมีเยอะมาก ไม่ห่างกัน ตรงที่ผมกางก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กางเต็นท์เสร็จ เรียบร้อยนะครับทุกคน อุปกรณ์เตรียมพร้อมนะครับเบ็ดเบิด มัดมาอย่างดีใส่ท้ายรถกระบะมานะครับกลัวปลิว ปุกปุ้ย ปุกปุ้ย อ๋อ ทำนู่นทำนี่เสร็จนะครับทุกคน มันก็พอมีเวลาเหลือนะช่วงเย็นๆนะ ไม่แน่วันนี้อาจจะตี ตีถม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 ไว้ อ่างเก็บน้ำเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผม ตกปลามากว่า ห้าสิบปีนะครับ
บ้าเปล่า
อ่างเก็บน้ำจะปลาค่อนข้างเคี่ยวนะครับ ปลาเคี่ยวกินยากนะครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบ อุปกรณ์ไว้แล้วกันนะครับคันเบ็ดวันนี้ก็จะมีสปินทั้งหมดสามคันนะครับ แล้วก็จะมีชิงหลิวหนึ่งคันนะครับ ประกอบรอไว้แล้วกันนะครับทุกคน ไม่รู้ว่า อ่างเก็บน้ำเนี้ยปลาเคี่ยวขนาดไหนนะครับ ปลามีปลาอะไรบ้างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคน แต่โดยปกติของอ่างเก็บน้ำก็จะเป็น ปลายี่สกปลานวลจันทร์ปลาตะเพียนอะไรแบบนี้แหละครับนะครับ ประกอบเบ็ดประกอบ อุปกรณ์ไว้นะครับตกหน้าดินนะครับทุกคนใช้เป็นตะกร้อนะ ใช้เป็นตะกร้อ ส่วนค่ากางเต็นท์ที่นี่ก็ คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่า ช่วงที่ผมมาเนี่ยมีโปรโมชั่นนะ หัวละ สองร้อย บาทนะครับ ส่วนของออร์แกนเนี่ยเก้าขวบ หนึ่งร้อย บาทนะครับ สัตว์เลี้ยงเข้าได้นะครับ มีคุณนางปลูกปุยมาด้วยก็สัตว์เลี้ยงคิด ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ พาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้แต่มี ค่าเข้านะครับ หนึ่งร้อยบาทนะใครเอาหมาแมวมาก็เอามาได้นะครับทุกคน แต่มีค่าบริการนะ ส่วนเรื่อง การตกปลาเนี่ย ถ้าจะพูดกันตามตรง ส่วนตัวผมผมก็ ตกปลาไม่เก่งนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นคนชอบนะ ยามว่างๆอะไรเงี้ย หาอะไรกินแบบตกปลาได้มันก็ดีใจนะมาทำประกอบอาหารเนาะ ยิ่งเป็นอ่างเก็บน้ำเนี่ยจากประสบการณ์นะที่ผมตกมาผม ตกปลาในอ่างเก็บน้ำไม่ค่อยได้เลย ไม่รู้ว่าตกกันยังไงเนาะผม แบบเห็นคนตก ได้ปลาในอ่างเก็บน้ำในเขื่อนเนี่ย โคตรเก่งเลยส่วนตัวผมว่าเก่งมาก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมจะตกปลาได้ไหม ปลาจะกินเหยื่อไหมโอ้ แมงวีเยอะนะครับแมงวีเยอะแมงวันเยอะนะครับทุกคน เอ่อถ้า เพื่อนๆมาที่นี่นะครับติดแผ่นกาวอะ ที่ไว้ดักแมงวัน ติดมาด้วยนะครับร้าน ทุกอย่างยี่สิบอะมีขายนะครับมันจะเป็นแผ่นแผ่นกาว ที่ไว้สำหรับดักแมงวันดักแมงวีอะไรเงี้ย ดักมดแมลงอะไรพวกเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวผมนั่งประกอบเบ็ดนะแล้วก็เดี๋ยวจะลองตี ไว้สัก สองสามไม้แล้วกันนะครับตีทิ้งไว้ดูว่าวันนี้ช่วงเย็น ปลาจะกินไหม โปรดติดตาม เจอกัน นั่งผูกอุปกรณ์ก่อน ฟิว ไอตอนแรก ก็ตั้งใจว่าจะตกตอนเช้าเพราะขับรถมาก็เหนื่อยฝนก็ตกนะครับทุกคนรถก็ติด แต่พอนั่งไปนั่งมาก็นึกคันไม้คันมือ ปลามันก็ขึ้นปุบปับปุบปับ ขึ้นโชว์อยู่นั่นแหละไอเราก็อดใจไม่ไหวทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับทุกคนความสุขของนักตกปลาไม่จำเป็นต้องได้ปลาหรอกครับแค่ได้ตกปลาก็มีความสุขแล้วส่วนบรรยากาศรอบๆก็ตามที่เห็นเลยครับทุกคนเขียวขจีไปหมด สดชื่นสุดๆ ตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นนะครับทุกคน ห้าโมงกว่าๆนะครับ หมายสวยนะ อ่างเก็บน้ำโป่งดินดำนะครับ จังหวัดชลบุรีนะ หมายค่อนข้างสวยเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า อ่างเก็บน้ำเนี่ย ผมตกปลาเนี่ย ไม่ค่อยถูกโฉลกนะเพื่อนๆได้ยากมากๆนะครับ ที่เคยได้จะเป็นยี่สกไซส์แว้นๆนะครับตัวเล็กๆปลาตะเพียนอะไรแบบนี้นะครับปลากระมังอะไรเงี้ย หมายนี้ก็เดี๋ยว ลองดูแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการหยั่งเชิงนะ กะว่าเดี๋ยวตอนเช้านะครับทุกคน ก็จะตีแบบจริงจังหน่อยนะครับ มีปลาขึ้นนะ ที่เห็นจะเป็นปลาสวายนะ ไซส์ก็ บึกบึนพอสมควรนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับช่วงเย็นๆละ บรรยากาศดีนะครับเพื่อนๆลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับชื่อว่า เลควิวรีสอร์ทนะครับ ก็ ตกปลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับทุกคน ผลปรากฏว่า เงียบกริบนะครับ ลงเบ็ดไว้สามคันนะครับ ปลาไม่มีตอดไม่มีเติดอะไรเลยเงียบกิ๊บ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ตอนเช้าเดี๋ยวเราลองไป ตกกันอีกทีนะครับช่วงเช้า ผมตั้งใจว่าจะตีตั้งแต่ช่วงสัก หกโมงเช้าเลย ลองดูว่าหกโมงเนี่ย ปลาจะเข้าไหมนะครับทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้ขอ กินข้าวก่อนนะครับ เย็นแล้วตอนนี้ก็ห้าโมงหกโมงแล้วห้าโมงเกือบหกโมงแล้ว มื้อเย็นวันนี้ก็ไม่ได้ทำนะครับทุกคนทุกคน ซื้อมาจากร้าน ชื่อร้านอะไรนะ ชื่อร้านอะไรรู้ปะ ไก่อบโอ่งลุงกด อยู่ตรงทางเข้านะครับ ตอนนี้เราเข้ามาทางเข้านะครับก่อนจะถึง ทางที่เลี้ยวซ้ายไปดูหมูเด้งสวนสัตว์เขาเขียวนะครับ จะมีร้านไก่อบโอ่ง ชื่อว่าไก่อบโอ่งลุงกด คนเช็คอินเยอะมากนะครับทุกคน อันนี้ดูมาจากในแมปนะครับแล้วก็กดเข้าไปดูว่า คนเช็คอินเยอะมากก็เลยลอง ซื้อมากินดู นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะกลางๆนะครับอยู่หลับกลางๆแล้วกัน เดี๋ยวลอง ชิมดูว่าไก่จะอร่อยขนาดไหนชิมเลยแล้วกัน ไก่อบโอ่งลุงกด อืม อร่อยอ่ะ
กรอบ
หวานหวาน เนื้อจะฉ่ำๆหน่อย ราคาก็ไม่แพงนะ กลางๆนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวทานข้าวเย็นกันนะครับ วันนี้เกือบหกโมงละ
อัพ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ บรรยากาศลานตอนกลางคืนก็ เอ่อ มีไฟนะ
Beautiful
สวยปะกลางคืนสวยปะ
Beautiful
กลางคืนก็มีไฟนะครับทุกคนเดี๋ยวจะลองปิดไฟฉายนะครับ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืนของลานนะครับ อ่ะหนูไฟฉายไป โอเค
เดี๋ยว
ห้องน้ำก็อย่างที่บอกนะครับ อยู่ไม่ไกลมากนะทุกคน นี่ครับบรรยากาศลานช่วงกลางคืนนะครับ มีไฟสว่างไสวดีนะครับ อากาศวันนี้ก็ ไม่ร้อนนะ ร้อนไหมหนู ไม่ร้อนเนาะ อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะวันนี้ กำลังกำลังดีนะ
ไม่ได้ร้อนแต่ว่าก็ไม่ได้หนาว
แต่ก็ไม่ได้หนาวเพราะมันเป็นหน้าร้อนไงลูก
แต่แม่บอกหนาว
เป็นหน้าร้อน แต่แม่บอกหนาว อุณหภูมิก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า วันนี้มีฝนตกลงมาช่วงประมาณ สองสามโมงเย็นนะครับ อากาศก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ห้องน้ำมีหลายจุดนะครับ ทุกคนมีหลายจุด ตรงจุดที่ผมไปเมื่อช่วงตอน ที่พาไปรีวิวอ่ะ จะอยู่ไกลกว่าตรงนี้นะครับ มีจุดหนึ่งนะครับ ตรงที่ จุดจอดรถเข็นนะ ตรงนี้จะใกล้กว่านะครับ ทุกคนเดี๋ยวจะ อาบน้ำเข้าห้องน้ำตรงนี้กันละกัน
จึง
ตึง เดี๋ยวพาตัวแสบไป อาบน้ำนะครับทุกคน อาบน้ำอาบท่า เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มกว่าๆละกินข้าวเสร็จเรียบร้อย ฮัลโหล บรรยากาศตอนประมาณสองทุ่มนะครับทุกคน วันนี้มี เพื่อนๆมากางเต็นท์อยู่เท่าที่เห็นก็น่าจะสองเต็นท์นะครับ รวมของ ผมด้วยก็จะสามเต็นท์นะ
มีคนมานอนกระโจมด้วย
ทุกคน มีมีคนมานอนเต็นท์กระโจมด้วยเหรอ เหรอ อ๋อมีเต็นท์กระโจมด้วยอีกหนึ่งเต็นท์นะครับก็รวมทั้งหมดน่าจะ ประมาณสี่เต็นท์นะครับวันนี้เป็นวันอังคารนะ แต่ถ้าวัน เสาร์วันหยุดยาวนะครับตะเลิกอะไรแบบนี้ก็น่าจะมีคนเยอะอยู่นะครับ บรรยากาศดีนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีติดริมน้ำนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำโป่งดินดำนะครับทุกคน ค่ากางเต็นท์ก็อย่างที่ผมบอกนะช่วงเนี้ยมีโปรโมชั่นนะครับผมมานี่เดือนเมษายนนะครับวันนี้วันที่ <coughs> วันนี้อะไรเนี่ย
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับมีโปรโมชั่นนะ ค่ากางเต็นท์หัวละสองร้อยบาทนะครับต่อคนต่อคืนนะครับถ้าเป็นช่วงเวลาปกติที่ไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นอ่ะในหน้าเพจของเขาก็จะบอกว่า หัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับทุกคน สัตว์เลี้ยงเข้าได้นะครับแต่มีค่า นำสัตว์เลี้ยงเข้านะตัวละ หนึ่งร้อยบาท ของโอแกนเก้าขวบ คิด ค่าบริการหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะ โอเคก็ก่อนเพื่อนๆจะมาก็ลองเช็คที่ หน้าเพจ Facebook ลานกางเต็นท์ เลควิว รีสอร์ทนะครับเลควิวรีสอร์ทนะ เช็คหน้าเพจก่อนนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะมา ว่ามีโปรโมชั่นไหมถ้าไม่ตรงกับช่วงโปรโมชั่นก็สองร้อยห้าสิบบาทนะ คืนนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยว นั่งเล่นกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอตัวไปนอนนะครับพรุ่งนี้เช้า ยังมีภารกิจ ตามล่า หาปลาโลมา ใช่ไหม ไม่ใช่ ตามล่าหาปลา ตะเพียนแล้วกัน ปลายี่สกปลานิลปลาเกตปลาอะไรก็ได้ได้ปลาอะไรเอาหมดแหละเมื่อเย็นนี้ลองตีอย่างเชิงดูก่อนนะครับก็ ปลาไม่เข้านะเงียบกริบเลย ปลาไม่เข้านะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเช้าขอแก้มือถ้าตอนเช้าไม่ได้ตัวก็ยอมแพ้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะครับตอนเช้าวันนี้ก็ good night bye bye อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคน เช้านี้ก็ ตื่นแต่เช้านะครับ มาตีปลา ตามภารกิจที่ผมบอกไว้เมื่อวานนะครับ แต่ว่า ลองตีไปแล้วนะครับ หน้าตะกร้อหน้าดินนะ ก็เงียบนะครับ ผมก็เลยต้อง ลองมาตกชิงหลิวดูนะครับว่า จะได้ตัวไหม เดี๋ยวจะลองนั่งตกชิงหลิวนะครับหน้าดินตีไปเงียบกริบเลยนะครับวันนี้ เช้านี้ เงียบกริบ แต่มีปลาขึ้นนะครับเพื่อนๆปลามีขึ้นอยู่นะ เป็นปลา ที่เห็นก็น่าจะเป็นปลาสวายนะครับทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับทุกคน บรรยากาศดีมาก อากาศอย่างก็หน้าหนาวเลย เมื่อคืนนอนนี่คือแบบ หนาวเลยนะห่มผ้าเลยนะครับ เย็นมาก อุณหภูมิน่าจะประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ได้นะครับ เย็นกว่าเปิดแอร์นอนที่บ้านอีก ทุ่น ทุ่น ทุ่นเมการ ทุ่นเมการ อันนี้ลองตกชิงหลิวดูนะครับ สองสามไม้เนี่ยก็ มีตอด บ้างนะครับ ทุ่นมีอาการบ้าง แต่น่าจะเป็นปลา เล็กๆนะครับ ลูกปลาเล็กๆ ตอดเหยื่อนะครับ ได้วัดไปอยู่ทีหนึ่งเมื่อกี้ แต่ก็ยังไม่ได้ตัวนะครับ เหมือนว่าภารกิจของเราจะเฟลหรือเปล่า ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับทุกคนก็ เช็คอินได้ ตั้งแต่เวลา สิบโมงนะครับ ต้องเช็คอินตรงเวลานะครับ เพื่อนๆเข้าก่อนไม่ได้นะ เช็คอิน สิบโมง แล้วก็ เช็คเอาท์ไม่เกิน สิบเอ็ดโมงนะครับ บรรยากาศลานก็โอเคนะ ใครมีเวลาว่างๆก็ มาพักผ่อนนะครับ ตกปลากันได้ อากาศดีนะครับ เป็นวิวเขา ล้อมหมดเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะ ใครจะมาดูหมูเด้งก็ มานอนค้างกางเต็นท์แคมปิ้งที่นี่ได้นะครับเพื่อนๆ อยู่ห่างกับหมูเด้งแค่ไม่กี่กิโลเอง น่าจะประมาณสัก ห้าโลได้นะครับ ห้าหกโลประมาณนั้นนะครับ ไม่ไกลนะ ได้ตัวแล้ว ปลาตะเพียน นี่ ชิงหลิวพิฆาต ไม่เคยพลาดเลยชิงหลิวนะครับทุกคนแต่ก็หน้าดินไม่กินเลยแต่ชิงหลิวได้ตัวอยู่ปลาตะเพียนนะครับไซส์ทอดกรอบ หนึ่งแต้มฮะ ชิงหลิวมาแล้วนะทุกคน หนึ่งตัว ไซส์ทอดกรอบ ตัวไม่ใหญ่นะตัวน้อย เวลาตกชิงหลิวผมจะชอบตก ข้างกอที่มันเป็นกอหญ้ากอผักนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นต้นผักกระเฉดหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับทุกคน มันจะมีลูกปลาพวก ลูกปลาตะเพียนลูกปลาหมออะไรเงี้ยเขาจะชอบ อาศัยอยู่ใต้ กอหญ้าพุ่มไม้อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมี มีตัวอยู่นะแต่อาจจะไม่ได้เจอไซส์ใหญ่อะไรมาก แต่ก็ตกสนุกสนุกนะ มีแต้มแน่นอนนะครับ ลองมาตกกันดูนะครับนะนะ กิจกรรมที่นี่นะครับนอกจากการตกปลานะทุกคน ยังสามารถพายเรือคายักเล่นได้นะครับแล้วก็มีเรือเป็ดให้ปั่นด้วยนะครับลูกค้าที่พักที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นโซนลานกางเต็นท์หรือว่าพักที่รีสอร์ทนะครับสามารถทำกิจกรรมได้ฟรีทุกอย่างเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็ เก้าโมงกว่าๆแล้วนะครับทุกคน แดดเริ่มจะแรงละ เดี๋ยวต้องทยอยเก็บของนะครับ ปลาก็ตกมาได้เกือบสิบตัวนะชิงหลิว ประมาณ เจ็ดแปด ตัวได้อยู่ไซส์ก็มีตั้งแต่ไซส์ ตัวน้อยๆสองนิ้วสามนิ้วนะครับไปจนถึง ไซส์ฝ่ามือสี่นิ้วนะครับได้ตัว ไซส์สวยมาตัวหนึ่งนะครับปลาตะเพียน ยังไงก็ฝากลาน กางเต็นท์ เลควิวรีสอร์ท ที่ชลบุรีไว้ด้วยละกันนะครับทุกคน เดี๋ยวไปเก็บของ เตรียมตัวเดินทางกลับครับ ก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตรง บริเวณนี้ก็จะมี เรือให้ปั่นเล่นนะครับมีทั้งเรือคายัก เรือปั่นก็มีนะครับพาเด็กๆลูกๆมาปั่นเรือเล่นพายเรือเล่นได้นะครับทุกคน ฝนเริ่มมาอีก ตอนนี้สิบโมงแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมต้องเดินทางไปที่ จังหวัดตราดต่อนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ใครสนใจก็มากางเต็นท์กันได้นะครับอยู่ไม่ไกลนะ ขับรถจากกรุงเทพก็ประมาณไม่ถึงสองชั่วโมงหรอกก็ถึงแล้วนะครับ ลานกางเต็นท์กว้างมีให้เลือกกางหลายโซนนะครับมีโซนคาแคมป์ด้วยนะครับเพื่อนๆมีจุดร่มอยู่ใต้ต้นไม้ก็ไม่ร้อนนะครับอากาศกำลังดี ส่วน อี พี หน้าผมจะ ไปที่ไหน โปรดติดตามนะครับทุกคน แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับเพื่อนๆ Let's go บ๊ายบาย